นักพรตพันตา มีชื่อในสำนวนฮกเกี้ยนว่า
แปะงันหม้อกุน
หรือชื่อจีนกลางว่า
百眼魔君。
เดิมเป็นปีศาจตะขาบ มีสถานะเป็นพี่ชายของเหล่าแมงมุมทั้งเจ็ด ปัจจุบันปกครองสำนักพรตอึ้งฮวยกวน ความเดิมตอนที่แล้ว พวกแมงมุมพากันมาฟ้องร้องเรื่องที่ถูกซุนหงอคงรังแก นักพรตพันตาก็รู้สึกแค้นใจนัก ครั้นคณะตี้เดินทางมาถึงสำนักแปะงันหม้อกุนก็ต้อนรับคณะเดินทางไว้เป็นอย่างดี ก่อนจะแอบวางยาพิษเหล่าคณะเดินทาง ทำให้พระถังซัมจั๋ง ตือโป๊ยก่าย และซัวเจ๋งสลบไป รอดมาได้แต่ซุนหงอคง เฮ่งเจียจึงชักกระบองออกมาสู้รบกับปีศาจเป็นโกลาหล พวกแก๊งแมงมุมต่างถูกหงอคงฟาดตายตุเย่กันยกทีม แต่กับนักพรตพันตามิอาจสู้รู้ผลแพ้ชนะได้ หงอคงจึงได้แต่ถอยออกไปร้องไห้แงแง ก่อนที่จะพบกับเจ้าแม่หลีซานเหล่าโบ้ เจ้าแม่แห่งขุนเขาหลีซาน เจ้าแม่แนะนำให้ไปเชิญพระโพธิสัตว์ผีหลานผัว มารดาของดาราเทพดาวลูกไก่เหมายื่อซิงกวาง คนที่ปราบปีศาจแมงป่องนั่นแหละครับ โพธิสัตว์ผีหลานผัวได้ใช้เข็มวิเศษจิ้มจนนักพรตพันตาขอยอมแพ้ พระโพธิสัตว์จึงรับปีศาจไปเฝ้าประตู ก่อนจะช่วยแก้ไขพระถังกับเหล่าศิษย์กลับมาเป็นปกติ มาถึงในช่วงปริศนาธรรมในเรื่องกันครับ ปีศาจแมงมุมทั้งเจ็ดบวกปีศาจผึ้งทั้งเจ็ดรวมกันเป็นอกุศลเจตสิกสิบสี่ ปีศาจตะขาบคือมิจฉาสติ ส่วนพระโพธิสัตว์ผีหลานผัวคือสัมปชัญญะมารดาของสตินั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ WHY ร้าย อี พี นี้ ถ้าหากผมพูดอะไรผิดไปหรือให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ